สังคมประชาชนชาวบ้านก็รู้ อย่างแรกก็คือ หากินกับการแต่งตั้งโยกย้าย ที่ผ่านมา พูดถึงรัฐบาล9 ปี มีไหม มันผ่านแล้วอะเราก็ ไปเก็บคืนก็ไม่ทันมันมีทุกตำแหน่งมีทุกระดับตั้งแต่ระดับสูงขององค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติไล่เรียงลงมาทุกระดับทุกตำแหน่ง มันมีการซื้อขายตำแหน่งไหมมี จะเอาหลักฐานไหมจะเอาตัวเลขไหมมันมีห้างเช้งบอกไว้หมดเลยและ ก็เป็นเรื่องที่ดีไงเพราะว่าในการพิจารณาประชุมกตร.ครั้ง หลังสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ไม่มีการพิจารณาในวาระนี้ แต่ ก่อนที่จะมีการพิจารณาถ้าวันนั้นมีการเคาะ เรื่องการซื้อขายตำแหน่ง ผลประโยชน์มันไหลทันทีมันไหลจากระดับ ตำแหน่งระดับสูงลงทันทีเพราะทุกตำแหน่งมันอยู่ในมันเป็นโพยมันอยู่เรียบร้อยหมดแล้วถ้าหากมีการเซ็นระดับหัวปั๊บระดับล่างก็ใส่เข้าไป ทำไมอ่ะเพราะทุกตำแหน่งระดับล่างลงมาเนี่ย เขา วางมัดจำจ่ายเงินดาวกันเสร็จแล้ว ก็นี่ไงผมถึงบอกว่า สิ่งนี้ผมก็มีความกังวล มัน เป็นวิกฤตขององค์กรไหมแล้วมันทำให้เนี่ย องค์กรเนี่ยก็ถูกประชาชน ทั้งหลายเนี่ย หมด ศรัทธาความเชื่อถือเพราะอะไรเพราะการเข้าสู่ตำแหน่งอ่ะเขาต้องลงทุน เมื่อเขาลงทุนแล้วไม่ถอนทุนได้ยังไงและการถอนทุน บาปเคราะห์มันตกกับประชาชนเกิดขึ้นกับสังคมหรือกระทั่งเศรษฐกิจที่คุณเศรษฐาเนี่ยมีความชำนาญมีสามารถที่จะแก้ไขให้ได้สุดท้ายก็ไม่พ้นภาระของตำรวจอีกอ่ะนี่คือสิ่งที่ผมถึงอยากว่าผมอยากจะมาวันนี้พรรคเพื่อไทยไม่ใช่ผมไม่เคยมาผมก็บอกกับทุกท่านว่าวันนี้ เป็นครั้งแรกที่ผมเดินเข้าประตูหน้าทุกครั้งมาผมเคยเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็คงปฏิเสธไม่ได้ 4-5 ปีที่ผมเคยเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยไอเหตุผลที่ออกจากพรรคเพื่อไทยไปมันก็มีเหตุผลนะทุกครั้งผมก็มาประตูหลังก็กดลิฟต์ขึ้นไปข้างบนจะชั้นไหนผมก็ขึ้นไปได้ทุกชั้นห้องไหนผมก็ไปได้ทุกห้องหรือ ผู้ใหญ่ในพรรคหลายๆท่านก็ผมก็ต่อตรง ต่อสายคุยพูดบอกถ้าแค่ตำแหน่งตรงนี้ได้เลยแต่เหตุใดทำไมผมต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะผมไม่ต้องการเนี่ยเข้ามาแบบมุบมิบอยู่ๆเดี๋ยวมีคำสั่งมาปั๊บอ้าวในถ้าเป็นไปได้นะหรือพรรคเพื่อไทย ให้โอกาสผม ก็จะต้องมีคำถามเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ผมตอบสังคมตอบพวกท่านก่อนที่จะมีคำถามเหล่านั้นดีกว่าและจะเป็นเรื่อง ผมเชื่อว่าท่านที่ผมนับถือหลายๆท่านข้างบนเนี่ยก็จะสบายใจนะเพราะผมก็ได้เคลียร์ตัวผมนะและผม มีเจตนา วัตถุประสงค์ยังไงนะ กับองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติบางคนก็จะพูดถึงตัวผมเลยว่าแล้วเขาจะคิดยังไงกับพี่ที่นู่นที่นี่ผมบอก ตำรวจคนไหนก็ได้ในองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะใครลองยีกับผม ให้รีบแสดงตัวออกมาแล้วผมจะบอกเองอ่ะคุณมายีเพราะอะไรอะไรที่คุณเสียประโยชน์นะเพราะผมเข้ามาเนี่ยมันจะไปขวางผลประโยชน์พวกคุณใช่ไหม ผมก็จะถามกลับแล้วเดี๋ยวผมจะ ย้อนกลับไป ไอ้ ง่ายนิดเดียว10 ปีความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ราชการคุณน่ะมันจะเห็นหมดอ่ะคุณไปอยู่ตรงนั้นตำแหน่งตรงนี้และไอ้ตรงไหนอ่ะมันเป็นตำแหน่งอะไรอ่ะมีผลประโยชน์ไหม มีอำนาจหน้าที่ยังไงเดี๋ยวมันกอกลับเห็นหมดอ่ะเคลียร์แล้วทุกตำแหน่งคุณจะมาเถียงกับผมไหมว่าถ้าคุณจะมายี้กับผมแล้วผมมีอะไรนะผมเคยทำอะไรให้กับองค์กรแล้วผมมาเนี่ยจะมาหาประโยชน์จะมาทำเรื่องจะมาทำโพยซื้อขายตำแหน่งไหม ผม ไม่ทำเด็ดขาดและสิ่งที่ผมไม่อยาก